หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาคสอง เล่มที่เจ็ด ตอนที่สี่ร้อย สี่สิบสาม เคลื่อนไหวอย่างอาจหาญ แสงโคมสาดส่องตำหนักข้างของตำหนักหานกวง แสงอันอ่อนจางสาดจากโคมชวังบนโต๊ะเป็นเหตุให้ตำหนักข้างมืดครึ้มอยู่บ้าง ถึงกับไม่สุกใสเท่ากับแสงจันทร์ที่สาดส่องช่องแตกบนหลังคาตำหนักลงมา นางกำนัลนั้นมองดูฟ่านเสียนที่ร่างแปดเปื้อนฝุ่นละอองด้วยความตระหนกอ้าปากคิดส่งเสียงร้องแต่ปราศจากซุ้มเสียงดังออกมา เสียงสีคราหนึ่งฟ่านเสียนสลับเท้าปราดพุ่งตัวไปแปดก้าวแทงกระบี่ออกไปพอดีแทงถูกลำคอนางกำนัลนั้น เห็นบุปผาโลหิตสาดกระจายฟ่านเสียนก้มศีรษะลงเล็กน้อยบิดหมุนข้อมือกระบี่ราชันในมือแทงลอดใต้ซอกแขนออกไปจี้ถูกคอหอยขันทีคนหนึ่งจากนั้นฟ่านเสียนถอยปราดสามก้าวปลายเท้าซ้ายบิดหมุนคราหนึ่งร่างหมุนคว้างราวกับนักลีลาศกระบี่ราชันในมือสะท้อนประกายเย็นเยียบพร้อมกับสภาวะหมุนตัว กระบี่กรีดเป็นประกายเย็นเยียบสายหนึ่งปกคลุมพื้นที่หลายเสียประกายเย็นเยียบพอกรีดผ่านขันทีนางกำนัลที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาพากันล้มลงนอนจมกองเลือด มันใช้เท้าขวากระทืบใส่พื้นหินเขียวแผ่นหินเขียวกระปริแตกออกร่างของฟ่านเสียนคล้ายปรึกษามาหืบมาถูกจับมัดไว้ ถอยปราดไปด้วยทุ่งท่าที่ประหลัดพิกวนพุ่งชนใส่หน้าอกขันทีผู้หนึ่งชนจนขันทีนั้นกระดูกเส้นเอ็นหักสะบั้นหมดสิ้น ฟ่านเสียนก้มศีรษะลงศอกขวากระดิดผึงออกไปรากติดขดลวดไว้ซัดกระบี่ราชันหลุดจากมือปักใส่หน้าอกของขันทีได้ถมมาจากด้านข้างขวามือผู้หนึ่งมือขวามันพอปราศจากกระบี่ก็รวบมือกำเป็นหมัดต่อยใส่ด้านซ้ายต่อยคนสุดท้ายล้มลงเสียงฉาดดังหนักๆขันทีนั้นไม่ทันมีปฏิกิริยาศีรษะถูกต่อย แตกแหลกราวกับแตงโมผลหนึ่งชั่วพริบตาฟ่านเสียนสังหารผู้คนติดต่อกันแปดคน ฟ่านเสียนบุกเข้าตำหนักหานกวงอย่างดุร้ายทั้งไม่ปรีปากกล่าวว่าจะหักลงมืออย่างสุดกำลังใช้กระบี่ราชันแผ่พุ่งพลังปราณอันกราดเกรี้ยวออกเพียงอึดใจเดียวก็ปลิดชีวิตศัตรูทั้งหมดภายในห้องไม่เปิดโอกาสฝ่ายตรงข้ามส่งเสียงออกมา มันใช้กระบี่ในแนวทางของกระบี่สี่ทัศนาแต่ขาดสำนึกการฆ่าฟันเช่นกระบี่สี่ทัศนากลับเพิ่มความเย็นเยือกเยียบของอิ่งจือเข้าไปใต้เท้าเงาเข้าไป วิชาหมัดฝ่ามือของมันมาจากตระกูลเยี่ยแต่ปราศจากท่วงทำนองที่สง่างามยามลอยเรือออกทะเลเช่นเยี่ยหลิวหวินหากเพิ่มความรู้สึกอันเหี้ยมหาญถ่ายทอดผ่านวังปราณอันกราดเกรี้ยวฝีมือฆ่าคนเช่นนี้ยังมีผู้ใดต้านติดหรือผู้คนในตำหนักข้างนอกจากขันทีนางกำนัลที่เสียชีวิตแล้วคงเหลือแต่อี้กุ้ยผิงสองแม่ลูกกับหนิงชัยเหยิน คืนนี้หนิงชัยเหยินมาเยี่ยมองค์ชายสามที่รับบาดเจ็บจึงไม่ได้กลับห้องของตัวเองกลับอำนวยความสะดวกให้กับฟ่านเสียน คืนนี้คนบนหนักศักย์ใหญ่ทั้งสามไม่มีผู้ใดหลับลงดังนั้นฟ่านเสียนทะลุทะลวงหลังคาตำหนักลงมาดุจขุนพลสวรรค์เหินร่องลนจากฟ้าพวกนางก็ตื่นตัวเป็นขบวนแรกใช้สายตาที่เขม็งตึงเครียดมองผ่านม่านมุ้งจับตาดูความเคลื่อนไหวของฟ่านเสียน ถึงแม้ว่าพวกนางเกิดความเชื่อมั่นต่อฟ่านเสียนแต่ก็นึกไม่ถึงว่าใต้เท้าฟ่านเสียนใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน จะใช้วิธีการอันรุนแรงใช้เวลาอันสั้นปลิดปลงสังหารคนของราชสำนักฝ่ายในเฝ้าควบคุมพวกนางจนหมดสิ้นทั้งสามเลิกม่านมุ้งเดินลงจากเตียงใช้สีหน้าแตกต่างมาดูฟ่านเสียนแต่ล้วนเกิดความตื่นตระหนกดุจเดียวกันพวกนางมีความรู้สึกว่าฟ่านเสียนในเบื้องหน้าคล้ายมีข้อแตกต่างฟ่านเสียนก่อนเดินทางไปยังภูเขาต้าตงซาน สีหน้าอี้กุยผิงปลื้มแววปลื้มปิติฟ่านเสียนเมื่อเสี่ยงอันตรายเข็นฆ่าเข้าวางไว้ช่วยเหลือพวกนางสองแม่ลูกความไม่ตกกังวลที่นางกล่าวกับบุตรชายเมื่อตอนพลบค่ำก็ไม่คงอยู่อีกเมื่อถูกควบคุมตัวอยู่ในตำหนักหานกวงอี้กุ้ยผิงไม่ทราบว่าพวกนางสองแม่ลูกต้องตายในสภาพเยี่ยงไรคืนนี้เห็นคนมาช่วยเหลือค่อยค่อยคลายใจลง เดี๋ยวดูซากศพที่เกลื่อนกราดทั่วพื้นพระสถานต้องเข่าอ่อนระทวยแทบล้มลง องค์ชายสามอยู่ด้านข้างประคองมารดาเอาไว้ใช้สายตาที่สำนึกขอบคุณมองดูท่านอาจารย์ตัวเองผงกศีรษะอย่างหนักแน่นดวงตาเปียกชุ่มขึ้นมายามนี้ไม่ทราบปรากฏราชองครักษ์มากน้อยเท่าใดรายล้อมตำหนักหานกวงเอาไว้คันทียอดฝีมือตำหนักหน้ายังคงอยู่ฟ่านเสียนทราบว่า ตนเองบุกจู่โจมอย่างหักโหมไม่ได้พบกับพวกนางทั้งสามแต่หากไม่สามารถช่วยเหลือพวกนางออกไปสุดท้ายยังคงต้องตายดังนั้นฟ่านเสียนไม่สนทนากับอันดับสามเล่าสันองค์ชายสามกับอี้เหนียงน้าสาวมากความเพียงกล่าวเสียงเย็นชาว่าตามข้าพเจ้าฝ่าออกไป คิดฝ่าออกไปไหนเลยง่ายดายดังใจนึกอาศัยกำลังสองร้อยคนฟ่านเสียนนำเข้าวังมาคิดควบคุมวังหลังทั้งหมดเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ส่วนทหารรักษาพระองค์ที่เมืองพระราชวังไม่ทราบว่าชำระล้างภายในแล้วหรือไม่สามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์เฉพาะหน้าหรือไม่ ฟ่านเสียนถอนดึงกระบี่ราชันออกจากร่างขันทีนั้นพลางชำเลืองมองหนิงชัยเหยินนิ่งเงียบงันตลอดเวลาแวบหนึ่งเห็นใบหน้าหนิงชัยเหยินประดับรอยยิ้มปลาบปลื้มประโลมใจจึงแย้มยิ้มตอบล้วงมีดสั้นสีดำจากในซอกรองเท้าออกมาองค์ชายสามซ่อนมีดสั้นสีดำเล่มนั้นในโพรงต้นไม้ข้างระเบียงเฉินล่างเห็นเหล่าซือล้วงเห็นเล่าซือล้วงมีดสั้นออกมาเข้าใจว่าจะมอบตัวเองป้องกันตัวจึงประคองบรรดาคิดเดินออกไปคิดถึงฟ่านเสียนหันด้ามมีดออกนอกยื่นส่งมีดสั้นกับหนิงไฉเหยินหนิงไฉเหยินถือมีดสั้นสีดำตัดทั้งร่างฉายแววอันองอาจออกมานางจะอย่างไรเป็นนางทาสที่มีชีวิตรอดจากสมรภูมิหลายปีมานี้นางยังไม่ลืมภาพเหตุการณ์นั้น ฟ่านเสียนไม่ได้เหลียวดูสตรีเยาว์วัยทั้งสามอีก ทั้งไม่เสียเวลาชักช้าหากเดินตรงไปยังประตูตำหนักข้าง ประตูบานนี้ไม่ได้ทอดออกนอกวังแต่ทอดไปยังตำหนักหน้าคิดบุกฝ่าออกจากวังไม่ง่ายดายอย่างนั้นมิสู้บุกเข้าในวัง ฟ่านเสียนทาบฝ่ามือกับประตูดำประตูตำหนักทำจากไม้ประตูไม้คล้ายกับกลายเป็นแผ่นกระดาษถูกกระแทกแตกแหลกละเอียดเศษ ไม้ปลิวว่อนเต็มท้องฟ้าเศษไม้ไม่ทันตกถึงพื้นฟ่านเสียนก็ประกบฝ่ามือกับขันทีคนหนึ่งกระพลางแผ่พุ่งพลังออกไปฝ่ามือพอปะทะมันก็รู้สึกถึงความร้ายกาจของขันทีผู้นี้ในราชสำนักฝ่ายในประกอบด้วยพยัคฆ์หมอบมังกรซ่อนลูกศิษย์หลานศิษย์ที่หงกงกงผู้เฒ่าฝึกอารมณ์ขึ้นมาล้วนไม่ธรรมดา ดวงตาใบหน้าหูจมูกของขันทีนั้นปรากฏว่าเห็ดไหลหลั่งออกมาล่างถูกพลังปราณนั้นเกรี้ยวกราดกระแทกทำร้ายเห็นแน่ชัดว่าไม่อาจต้านทานได้แต่ว่าภารกิจของมันเพียงเพื่อถ่วงเวลาฟ่านเสียนไว้เพื่อให้ยอดฝีมือที่ตำหนักหน้าฮองไทเฮาผู้เฒ่าตระเตรียมตัว ฟ่านเสียนไม่เปิดโอกาสให้มันถ่วงเวลา ระหว่างฝ่ามือทั้งสองข้างปรากฏควันขาวลอยขึ้นแผ่พุ่งควันพิษใส่ใบหน้าขันทีมีฝีมือกล้าแข็งนั้น ขันทีนั้นหน้าแปรเปลี่ยนไปฟ่านเสียนขยับมือขวากระบี่ราชันสั่นไหวดังอึ้งอนฟันขวางผ่านเหนือไหล่ตนเองลงไปนี่เป็นผลต่างของฝีมือขันทีนั้นเผชิญพลังปราณอันกราดเกรี้ยวทั้งถูกควันพิษทำร้ายไม่มีปัญญารับมืออื่นอีกแต่เบิ่งตาดูประกายกระบี่วูบผ่านครองจากสู่ไป ฟ่านเสียนพลิกขอข้อมือวูบซ่อนกระบี่ราชันไว้ในแขนเสื้อไม่แยแสเหลือบแลขันทียอดฝีมือนั้นอีกงอเข่าเล็กน้อยร่างพุ่งโถมออกไปดุจปักษาคืนสู่ดงไม้ มันไม่พุ่งโถมไปตามเส้นทางซึ่งไม่ทราบมียอดฝีมือมากน้อยเท่าใดหากแต่พุ่งชนใส่ผนังกำแพงของตำหนักข้าง เสียงโครมกึกก้องผนังก่ออิฐผสมไม้ถูกมันพุ่งชนแตกออกเป็นช่องฟ่านเสียไม่ได้สนใจความปลอดภัยผู้คนทั้งด้านหลังทั้งสามหากพุ่งผ่านช่องแตกนั้นออกไป ยามนั้นขันทียอดฝีมือที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าประตูค่อยบังเกิดเสียงฉับลำคอถูกกระบี่ฟันขาดศีรษะได้โชกเลือดร่วงหลุดจากบ่า อี้กุ้ยผิงสองแม่ลูกมือมองจนตาค้างส่วนหนิงชายเหยินปั้นหน้าเคร่งเครียดถือมีดสั้นสีดำฟ่านเสียนมอบแก่นางจูงมือสองแม่ลูกที่อกสั่นขวัญแขวนเดินผ่านช่องแตกออกไป นางทราบว่าฟ่านเสียนจะไหนรีบร้อนถึงเพียงนี้เหตุใดใช้วิธีทลายผนังเข้าสู่ตำหนักหน้านางยังทราบดีว่าก่อนที่ฟ่านเสียนจะควบคุมสถานการณ์ได้ความปลอดภัยผู้นางทั้งสามล้วนฝากไว้กับมีดสั้นในมือตัวเองเล่มนี้การบุกจู่โจมพึ่งพาอันใดย่อมต้องรวดเร็วดุจสายฟ้าคล้ายพายุอัศนีที่ไม่ได้ตั้งเขามาปฏิบัติการฟ่านเสียนในคืนนี้สอดคล้องกับหลักการข้อนี้นับตั้งแต่เข้าสู่วังหลัง จนกระทั่งถูกราชองครักษ์วังหลวงพบเห็นมันกับผู้ใต้บังคับบัญชาของมันต่างเร่งความเร็วขึ้นม้วนกวาดใส่วังหลังดังลมพายุหอบหนึ่ง ฟ่านเสียนเหยียบราวระเบียงฟาดทำลายกระเบื้องหลังคาทิ้งตัวลงในตำหนักฆ่าขันทีนางกำนัลทุกประการเกิดขึ้นในชั่วเวลาพริบตา หากคำนวณนับตั้งแต่ราชองครักษ์ส่งเสียงร้องออกมาเป็นครั้งแรกเพียงเป็นเวลาเท่ากับปรบมือสิบครั้งก็เข็นฆ่าเข้าใจกลางตำหนักหานกวงเป็นผลสำเร็จ สิบครั้งเป็นความรวดเร็วดุจสายฟ้าไม่เพียงแต่ศัตรูไม่ทันมีปฏิกิริยาใดกระทั่งฟ่านเสียนก็ให้เวลาตัวเองขบคิดใคร่ครวญที่มันพึ่งพาก็คือการรวบรวมข้อมูลในหลายปีนี้อาศัยหูตาภายในวังทั้งพึ่งพาสัญชาตญาณที่ปราดเปรียวเหนือธรรมดาของตนเองเข็นฆ่าเข้ามา แน่นอนความเคลื่อนไหวครั้งนี้พึ่งพาความกล้าหาญที่ก่อนหน้านี้มันขาดแคลนอาศัยความฮึกเหิมที่พาตัวเองสู่จุดอับและดิ้นรนมีชีวิตรอด ขณะที่ฟ่านเสียนเข็นฆ่าเข้าตำหนักหานกวงอย่างรวดเร็วมือกระบี่ตึกที่หกติดตามมันมาทั้งห้าหกสิบคนก็กระจายกำลังเป็นรูปพัด รายล้อมตำหนักหานกวงเอาไว้เพียงแต่คนเหล่านี้จงใจจำกัดความเร็วยามนี้พอดีมาถึงรอบนอกของตำหนักหานกวง ฟ่านเสียนคำนวณอย่างแม่นยำถึงแม้ว่าประเมินปฏิกิริยาของกำลังป้องกันวังหลังต่ำเกินไปแต่มือกระบี่ตึกที่หกทั้งห้าหกสิบคนพอดีต้านทานราชองครักษ์วังหลวงที่รีบเร่งรุดมาเอาไว้มือกระบี่สำนักตรวจสอบถนัดในการฆ่าคนในความมืดส่วนราชองครักษ์วังหลวงเป็นทัพแกร่งของรัฐชิ่งถึงแม้ไม่เทียบเท่ากับพยัคฆ์พิทักษ์ที่ใช้ดาบยาวซึ่งพระกำกับดูแลทักษิณลอบฝึกให้กับราชสำนักแต่ยังมีฝีมือกล้าแข็งยิ่งที่หน้าตำหนักหานกวงบังเกิดเสียงโห่ร้องฆ่าฟันปรากฏดาบกระบี่กระทบกันไม่ทราบมีคนถูกฆ่าตายมากน้อยเท่าใดหยาดโลหิตฉีดพุ่งมากมายเพียงไหนเพียงชั่วระยะเวลาหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้งแนวป้องกันที่มือกระบี่ชุดดำหลายสิบคนก่อขึ้นก็ถูกกดดันร่นถอยมาทางตำหนักหานกวง แต่หากเพ่งพิจารณาให้ดีจะดูออกว่าการถอยของมือกระบี่เหล่านี้ไม่ได้ถูกกระทำหากเป็นทางเลือกเองถึงแม้ดูเหมือนถูกราชองครักษ์วังหลวงเข็นฆ่าถอยร่น แต่ก็หดวงล้อมแคบเล็กลงล้อมตำหนักหานกวงไว้อย่างแน่นหนา แนวป้องกันยิ่งหดเล็กแรงดีดกลับก็ยิ่งรุนแรงในบริเวณมีผู้คนจำนวนมากล้มลงแต่มือกระบี่ชุดดำกระขวางอยู่หน้าประตูหลักของตำหนักหานกวงหากว่าผู้คนภายในคิดหลบหนีออกมาเกรงว่ายากเย็นยิ่งมิหนำซ้ำอย่าลืมว่า ตอนนี้ในตำหนักหานกวงหาเงียบสงบไม่นี่เป็นกลยุทธ์ฟ่านเสียนดูเหมือนเคลื่อนไหววุ่นวายแต่ใจกลางกลับปรากฏบุปผาบานคนสำนักตรวจสอบอาศัยความมืดสู้พัวพันกับ ราชองครักษ์วังหลวงที่ยิ่งมายิ่งมากขึ้นแต่ภายในตำหนักหานกวงซึ่งตอนนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวังหลังกลับเกิดดอกไม้บานออกมาช่อหนึ่งดอกไม้ช่อนี้กลับต้องตกอยู่ในมือฟ่านเสียน ภายในวังพอเกิดความวุ่นวายราชองครักษ์และยอดฝีมือของราชสำนักฝ่ายในมีปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วแต่คนบุญหนักศักย์ใหญ่ในวังหามีขีดความสามารถเช่นนี้เหล่าสตรีรับใช้สูงอายุในตำหนักหานกวงลืมตาอย่างงุนงงด่าเบาๆหลายคำไม่ทราบเบื้องนอกเกิดเรื่องอันใดนางกำนัลมือเท้าปราดเปรียวบางคนเสียงกระแอมบนพระแท่นบรรทมจึงรีบลุกขึ้นมาประคองประมุขหญิงรัชชิ่งขึ้นจากพระแท่นบรรทม หลายวันนี้ฮองไทเฮาปวดพระเศียรตลอดเวลาพระนนละลาดหน้าผากจึงผูกแพรไหมสีเหลืองเส้นหนึ่งพระนางแอบอิงกับอ้อมอกของนางกำนัลพระเนตรทแววเคลือบแคลงสงสัยวูบหนึ่ง ผู้สูงอายุหูตาฝ้าฟางจึงไม่ได้สดับเสียงระเบิดกึกก้องตอนที่ฟ่านเสียนทลายหลังคาตำหนักข้างลงมาและไม่ได้สดับเสียงฟ่านเสียนฆ่าขันทีนางกำนัลแปดคนแต่ว่าสตรีผู้สูงอายุพำนักในวังตลอดมาผ่านขึ้นลมมาอย่างโชกโชนยังสร้างความตื่นตัวแก่พระนางขึ้นมา พระเนตรพระนางทอประกายเย็นเยียบปุ๊บหนึ่งพลันประทับนั่งตรงมีพระสาวนีปิดประตูวังให้ทั้งหมดล่าถอยเข้ามา ปฏิกิริยาฮองไทเฮาไม่บองอาจบ่งบอกว่าไม่รวดเร็วพระนางพอคาดเดาว่าในวังเกิดความวุ่นวายอันดับแรกคือ รวบรวมกำลังทั้งหมดให้ ห้อมล้อมอยู่ข้างพระวรกายพระนางทรงทราบดีว่า เมื่อศัตรูบุกเข้าวังต้องมุ่งเป้ามาที่พระนางปฏิกิริยาเช่นนี้เป็นเช่นเดียวกับครั้งแรกพระนางทรงทราบข่าวการสวรรคตของราชโอรสทั้งรวบรัดและแม่นยำจนผู้คนนับถือเลื่อมใสแต่ว่าคืนนี้พระนางคงต้องผิดหวังเพราะก่อนที่พระนางจะรวบรวมกำลังปรากฏคนหนึ่งเข็นข้ามถึงใจกลางตำหนักหานกวงแล้ว ขณะที่มือกระบี่ตึกที่หกนอกตำหนักเกิดปะทะกับราชองครักษ์ที่เร่งรุดมาเป็นครั้งแรกบนผนังข้างตำหนักหานกวงก็บังเกิดเสียงระเบิดกึ่งก้องเห็นเศษไม้อิฐหักปลิวเวียนว่อน บนผนังเกิดช่องแตกแห่งหนึ่งเงาร่างสีดำสายหนึ่งพุ่งผ่านช่องแตกออกมาราวกับพญามังกรในท่องวิกาลตัวหนึ่งพริบตาต่อมาก็เหินข้ามอากาศโถมมายังพระแท่นบรรทมของฮองไทเฮา ระหว่างห้องหับกับห้องหับอยู่ใกล้กัน ไม่ได้เว้นห่างเท่าระหว่างประตูกับประตูห้องหับสองห้องดูเหมือนอยู่ไกลบางครั้งเพียงกั้นด้วยผนังกำแพงหนาครึ่งเสียพอทะลวงผนังกำแพงเข้ามาก็กลายอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ว่าในโลกนี้ไม่สักกี่คนที่มีความสำเร็จเช่นฟ่านเสียนที่สามารถโคจรพลังปราณอันกราดเกรี้ยวไปทั่วร่างจากนั้นใช้เวเคล็ดวิชาฟ้าเอกะคุ้มครองเส้นลมปราณหัวใจ ป้องกันไม่ให้ถูกพลังปราณอันกราดเกรี้ยว ย้อนจู่โจมใส่ร่างกลับกลายเป็นค้อนใหญ่เล่มหนึ่งพุ่งชนผนังกำแพงอันหนาทึบทะลุเป็นช่อง ฟ่านเสียนชุดดำโถมใส่ฮองไทเฮาด้วยสภาวะดุจอสนีบาตฟาดฟ้าตลอดรายทางในอากาศมาเกิดเสียงดังปานฉีกกระชากเป็นที่คาดคิดว่ามันเร่งความเร็วถึงระดับขั้นที่น่ากลัว จากช่องแตกบนผนังกำแพงจนจนถึงพระแท่นบรรทมฮองไทเฮาประทับนั่งอยู่เว้นระยะห่างประมาณสี่วาฟ่านเสียนพุ่งเฉียดผ่านสตรีรับใช้สูงอายุกับนางกำนัลทุกนางถูกพลังปราณอันกราดเกรี้ยวบนร่างมันกระแทกล้มลงทั้งกระอักโลหิตออกมาโชะโชะโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่แล้วยามนั้นขันทียอดฝีมือที่ผู้เฝ้าตำหนักบรรทมฮองไทเฮาพากันเคลื่อนไหวส่งเสียงตวาดสีเสียงไอ้ ฝ่ามือที่คล้ายกิ่งไม้อันแห้งเหี่ยวสี่กิ่งตะบกคว้าเสียร่างของฟ่านเสียนประหนึ่งดอกไม้บานตนบนต้นไม้เก่าแก่คิดมัดพันธนาการพญามังกรกลางพนาเอาไว้ ในฝ่ามือชราภาพทั้งสีข้างแฝงพลังลมปราณอันบริสุทธิ์ซึ่งฝึกปรือตั้งตั้งแต่วัยหนุ่มฉกรรจ์หากว่าฮองไทเฮาไม่มีผู้มีฝีมืออันกล้าแข็งถวายการอารักขาในเลยกล้าใช้ชีวิตของหนิงชัยเหยินเข้าข่มขู่องค์ชายใหญ่ซึ่งคุมกำลังทหารรักษาพระองค์ไว้หลังจากที่แว่วเสียงผนังกำแพงพังทลายรากฉีกแผ่นกระดาษฮองไทเฮาก็เหลียวพระพักตร์มาพอดีทอดพระเนตรพบฉากเหตุการณ์นี้สายพระเนตรของนางพรานเยียบเย็นลงมาเกิดความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมราวกับว่าฟ่านเสียนในยามนี้คล้ายกับขุนพลสวรรค์เหินร่อนลงจากฟ้าพริบตาต่อมาจะกลายเป็นซากศพซากหนึ่ง ที่เหนือความคาดหมายผู้คนก็คือฟ่านเสียนไม่ได้ชะลอความเร็วลงแต่ว่าพลังสภาวะที่แฝงมากับท่าร่างพลันสายพลันสาบสูญสลายคนลอยอยู่กลางอากาศคล้ายหายฟับไปกับตาร่างของมันยังพุ่งปราดด้วยความเร็วสูงแต่ว่าพลังปราณอันกราดเกรี้ยวบนร่างถูกเก็บงำไว้ ตลอดทั้งร่างกลายเป็นอ่อนโยนสงบนิ่งถึงที่สุดพลังลมปราณแตกต่างตรงกันข้ามระหว่างกราดเกรี้ยวถึงที่สุดถึงอ่อนหยุ่นถึงที่สุด กลับบังเกิดบนร่างคนผู้หนึ่ง ขันทียอดฝีมือทั้งสี่ลูกตาหดเล็กลงในใจบังเกิดความตื่นตระหนกยิ่งในชีวิตพวกมันไม่เพียงแต่ไม่เคยเห็นมาถึงกับไม่เคยได้ยินมาว่ามีคนสามารถฝึกพลังลมปราณมีคุณ ลักษณะหักล้างกันทั้งสองประการได้ถึงขีดสุดมีหนำซ้ำเคล็ดวิชาพลังลมปราณทั้งสองชนิดล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดวิชาของแผ่นดิน ในใจขันทีทั้งสี่แม้ตื่นตระหนกแต่ท่วงท่ายังไม่เปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นก็ไม่ลดน้อยลงนี่เป็นผู้เข้มแข็งสังกัดราชสำนักฝ่ายในซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของหงกงกงที่ผ่านมามีหน้าที่ถวายการอารักขาฮองไทเฮาโดยเฉพาะ พวกมันเห็นว่าต่อให้ฟ่านเสียนร้ายกาจกว่านี้ก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อการผนึกกำลังจู่โจมของพวกตนทั้งสี่ จริงอยู่ฟ่านเสียนไม่ใช่ปรมาจารย์ปรมาจารย์แต่ด้วยวิชาท่าร่าง มันจัดอยู่อันดับสองของแผ่นดินครั้งกระโน้นบนทุ่งหญ้าทางเหนือกระบี่ของไห่ถังไม่อาจแทงถูกร่างที่เกิดกิ้งไปตามพื้นดินอย่าว่าแต่ตอนนี้มันยังหลอมพลังปราณอันกาดเกี้ยวกับแนววิชาฟ้าเอกะเข้าด้วยกัน ในโลกนี้ผู้ที่มีวิชาท่าร่างอันดับหนึ่งก็คืออู่จู๋ ร่างที่กลางอากาศของฟ่านเสียนพลันหดตัวลงงอเข่าซ้ายบิดไหล่ขวาร่างกระสั่นเทิมทั้งที่อยู่กลางอากาศ ไม่มีให้ที่ที่ให้หยิบยืมกำลังกลับเบี่ยงตัวอย่างแยบคาย พริบตาร่างสั่นเทิมก็คลาดเคลื่อนจากที่เดิมเล็กน้อยมืออันผอมซูบข้างหนึ่งที่คว้าถูกไหล่ฟ่านเสียนถูกไหล่ขวาของฟ่านเสียนแต่คล้ายกับคว้าถูกปุยเมฆไม่อาจใช้กำลังได้ มือที่ผอมซูบข้างที่สองคว้าถูกแขนซ้ายของฟ่านเสียนกับคว้าใส่คมกระบี่มันซ่อนอยู่ในแขนเสื้อคมกระบี่กรีดแขนเสื้อออกมากรีดใส่ฝ่ามือบรรจุพลังเต็มเปี่ยมเป็นบาดแผลลึกถึงกระดูกโลหิตฉีดพุ่งออกมาชโลมครึ่งซีกร่างฟ่านเสียนจนแดงฉาน มืออันผอมซูบข้างที่สามคว้าถูกเข่าขวางฟ่านเสียนฉีกกระชากเสื้อผ้าออกมาแถบหนึ่ง มือที่ผอมซูบข้างที่สี่กับคว้าถูกรองเท้าฟ่านเสียนข้างหนึ่งลงมือคว้าน้ำเหลวฮองไทเฮาทอดพระเนตรเช่นนั้นพระเนตรต้องทอแววเย็นเยียบแววเย็นเยียบในพระเนตรอย่างไม่เสื่อมคลายปรากฏประกายเย็นเยียบซ้ายหนึ่งผ่านคู่สายพระเนตร ฟ่านเสียนพุ่งตัวมาถึงดุจสายลมกระบี่ราชันในมือซ้ายฟ่านเสียนพาดกับพระศอกของฮองไทเฮาโลหิตหยดหยาดจากแขนเสื้อที่ขาดวิ่นหยดลงบนพระภูษาของฮองไทเฮาหยดลงบนพระพักตร์ของฮองไทเฮาฟ่านเสียนหน้าซีดเผือดมุมปากปะเก็ดโลหิตไหลซึมชุดดำครึ่งซีกฉลมด้วยน้ำเลือดถึงอย่างไรยังถูกขันทีทั้งสี่ทำร้ายบาดเจ็บแต่แววตายังคงเด็ดเดี่ยวใช้คมกระบี่ที่เย็นเฉียบสะกดผู้คนในตำหนักหานกวงเอาไว้ได้ จบ ตอน จบตอนครับ